สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ คนที่มีคู่ คนที่กำลังคุยๆนะคะ คนที่มีแฟนหรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มาเปิดดวงนะคะ เช็คความรักในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสาระหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ สุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงข้อความดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความรักคนมีคู่ของชาวราศีมีนกันจ้า เดี๋ยวทรายขอเริ่มที่ไพ่พลังงานข้อความนะคะ ตอบฉันหน่อยว่าเธอนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่ออะไรบ้างนะคะ ในความรักของคุณราศีมีน อ๋อ นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้น หรือจบความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เริ่มต้นจบความสัมพันธ์เก่า แล้วมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณก็ได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่หรือเปล่านะคะ แม้ทางข้างหน้าจะลำบากนะคะ เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ความสำคัญพันของบางคนนะคะ ก็อาจจะไม่ทิ้งกันก็ได้นะคะ นอนไม่หลับสักคืนอยากให้คุณมากอดนะคะ หรือทำอะไรมากกว่านั้นนะคะ โห บางคน อ่า ก็อาจจะเป็นคุณสามีภรรยาหรือคุณแฟนกันนะคะ ที่ อาจจะ มีเรื่องทะเลาะกันหรือเปล่า หรืองอนกัน แล้วก็ห่างกันไปสักพัก แต่จริงๆจิตใจก็อาจจะ เอ่อ อยากจะนอนกอดกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานนะคะ ตัวตนของคุณราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม พลังงานของห้าไม้ มีความขัดแย้ง <coughs> มีความขัดแย้งนะคะ ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า เออ ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่านะคะ มีความทะเลาะ มีความขัดแย้งกันอยู่หรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้ ก็เหมือนที่ไพ่ข้อความบอกเนาะนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า อืม แต่คุณก็เชื่อมั่นนะว่าคุณถูกนะคะ คุณดูมั่นใจมาก อ่า The World นะคะ ความรู้สึกของคุณน่ะ คือคุณเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองเนาะว่าคุณถูก เพราะฉะนั้น The World คือ ฉันจะยืนตรงนี้สวยๆอ่ะ ถ้าจะมาง้อก็มาง้อนะคะ ถ้าไม่มาง้อฉันก็ ฉันก็จะไม่ไป เออ นะคะ The Moon แต่จริงๆก็เครียดนะ <laughs> เหมือนเชื่อมั่นว่าตัวเองถูก แล้วก็ภายนอกเนี่ยแบบเหมือนแบบโอ้แบบไม่สนใจ ฉันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในใจอ่ะ คือมีความกังวลอยู่นะ มีความกังวล มีความเครียดอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ อืม The Devil คุณคิดเรื่อง สิบแปด บวกกับเขาด้วยนะคะ คุณคิดเรื่อง สิบแปด บวกอยู่ เพราะว่าอาจจะเคยอยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืนนะคะ หรือว่าเคยเป็นแฟนกัน เคยจับมือนอนกอดกัน เหมือนพลังงานข้อความที่ได้บอกไปนะคะ แต่พองอนกันก็ห่างกันไปเนี่ย เออ จริงๆคุณก็คิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกกับเขาอยู่เด้อนะคะ คุณโหยหาเขาอยู่นะ ตัดเขาไม่ขาดหรอกนะคะ มาดูพลังงานของเขาบ้างอืม พลังงานของสี่ไม้เท้า ขึ้นมาแบบความสุขเลยนะคะ อาศัยขอดูพลังงาน อ้าว เนี่ย คุณเว้นช่องว่างให้เขาอะ เขาก็เลยจะมีตัวเลือกเข้ามานะ อืม อัศวินถือเหรียญ The World เจ้าชายถือดาบ คุณจ๋า คุณทิ้งช่องว่างไว้ให้กัน อืม ทำให้เขาอะเหมือนมีตัวเลือกเข้ามา เขาเริ่มคิดทบทวนเรื่อง เรื่องระหว่างคุณแล้วแหละนะคะ หมายความว่า เอ่อ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเลิกหรือว่าจะไปต่อนะคะ ขึ้นอยู่กับ กับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามีตัวเลือกเข้ามา แล้วเขาก็นิสัยเขาก็ดื้อรั้นด้วยนะ เออ นิสัยเขาก็ดื้อรั้น แล้วเขาก็คิดว่า The World อ่ะเขาก็เรียบเหมือนกันอ่ะเขาก็อยู่เฉยๆเหมือนกันอ่ะเขาก็ไม่มาง้อคุณหรือเปล่า นะคะเรามาดูพลังงานของความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ ว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นไหมถ้าต่างฝ่ายต่างทำแบบนี้นะคะโอ้ The Magician ขึ้นมาเลยไพ่แนะนำเลยจ้า ให้พูดคุยกันค่ะอย่าเล่นแง่กันนะคะอย่าคิดว่าตัวเองถูกนะคะถูกผิดลองไปคุยกันให้ดีๆนะคะ The Magician ขึ้นมาคือให้สื่อสารกันเลยนะคะให้พูดคุยกันเลยนะคะ The Hierophant นะคะ สื่อสารกันแบบนิ่งๆนะไม่ใช่สื่อสารแบบเอาอะไรไปตีหัวล้างข้างแตกนะคะไม่เอาสื่อสารกันด้วยเหตุผลไปคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ The Hierophant ขึ้นแบบนี้นะคะ อืมเพราะจริงๆแล้วพวกคุณมองอนาคตร่วมกันจริงๆก็ยังคิดถึงกันอยู่แหละนะคะแต่เป็นธรรมดาที่บางทีเนี่ยการห่างกันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะต้องมีคนแอบเข้ามานะคะแต่อยู่ที่ว่าเราจะดึงรั้งของของเราเนี่ยคนของเราเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ อืม The Emperor นะคะ The Emperor นะคะ ความรักของพวกคุณเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ มันมั่นคงมันหนักแน่นแหละนะคะแต่ว่าถ้า เหมือนยึดศูนย์กลางของแต่ละคนเป็นหลักเกินไปเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เหมือนกับ อืมขาดการพูดคุยกันมากกว่านะคะเพราะดูแล้วทั้งสองคนนะคะยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ อืม หนึ่งถ้วย เริ่มต้นใหม่เถอะนะคะเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะมีความรู้สึกดีๆให้กันมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พูดคุยสื่อสารกันดีกว่านะคะชาวราศีมีนมันไม่ยากเกินไปที่เราจะเป็นคนรักกันแล้วมาปรับความเข้าใจกันนะคะการที่เขามีคนมาดิวมาคุยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาถลำลึกแล้วนะเขายังไม่ได้ถลำลึกนะแค่อาจจะมีคนมาเอ่อแอบเข้ามาคุยกับเขาก็ได้นะคะแต่เขายังไม่ได้ถลำลึกนะคะเพราะเขาก็ยังมองเห็นว่าครอบครัวหรือคนรักเนี่ยสำคัญกว่าอยู่นะคะ